ยินดีต้อนรับสู่อาร์
แล้วหนูเอาสลิมมา
โอวี
อ่ะพี่ไว้ใจ วิวิ ไปด้วยดิ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วู้ ชีวิตวันนี้ยังมีความสุขดีไม่อยากปรับสมดุลชีวิต เอา จะได้มาเป็นเพื่อนกันไงปรับพร้อมกัน แต่หนูเล่นกับพี่ตูนทีไรอะเหมือนเราจะมีแต่ความทรงจำที่ไม่ดีร่วมกันนะ ใช่ไหม เราอะโดนบ่อยอะ
บางทีเราก็ต้องไหลไปตามน้ำนะเจ้าหนู
ซื้อปลา
Has been defeated.
จะเอาคืนแล้วนะ
An ally has been defeated.
โอเค
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
อุ้ยแป๊บนึง
จะเอาคืนแล้วนะ
You have defeated an enemy.
จะไปเขียนมาอยู่ลืม
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ชึบชึบชึบ ได้แล้วรอดแล้ว เข้าเกมเลยน้องไข่ตุน
Ultimate.
อุ้ย
Ally has been defeated. Ultimate.
รูปน่ารักเกินมีด้วยเหรอ
Been defeated.
นี่คุยกับใครเนี่ย
หืม
ตัดกลางกลางเลยพี่บิว
อืมอะไรนะเซฟ พี่จะเอาป้อมนี้มันเนี่ย สู้ๆเด้อเออร์ล่
Defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ชาลอเบียริโอสวัสดีค่ะ สู้แล้ว เป็นไง พี่ พี่ พี่ยอมรับมาเถอะเมื่อกี้พี่ลง พี่ลงไม่สวยอะเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
พี่พึ่งสวัสดี ค่ะ
Your team has destroyed a tower.
พี่ลง อะเมื่อกี้ไม่โดนเลย โดนปะ หนูอาจจะตายก่อนเมื่อกี้ วิจบได้จบได้ เข้าเกมเลยเข้าเกมเลยเข้าเกมเลย
An ally has
ชื่อในเกมชื่ออะไรครับ คุณไข่ตุ๋น ก็บิวตุยพี่ไม่มีแรงหายใจ ต้อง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  ซี พี อาร์ ไว้อะ ฮะ ไม่มีแรงหายใจนี่คือต้องแบบ ไหม ต้องช่วยชีวิตไหม หรือไง สวัสดี สายสิสวัสดีค่ะ ไหนอะไข่ตุ๋นเล่นได้ไปแล้ว หึ โอ้ยขอบคุณคุณ เกกี้นะคะกุหลาบเจ็ดอันนะคะ ยังอยู่หรือเปล่า ไปแล้วเหรอ ขี้ขู่อาโนเนอาเท มาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ พี่เดี๋ยวให้ ไข่ตุ๋น เข้าก่อนนะ
Catch me if you can!
เขาสมัครผู้ติดตามอ่ะ เล่นเล่น